เผยเลขธูปไอ้ไข่วัดโปรยฝนงวดหนึ่งกรกฎาคมคณะศิษย์ศรัทธาพระอาจารย์กุย เรียกได้ว่าเป็นจุดรวมพลคนสายหมู่ที่เข้ามากราบพระครูสมุอำนวยโชติปัญโญ หรือพระอาจารย์กุยเกจิดังเจ้าอาวาสวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อสำหรับสายเจิมรถเจิมหน้าผากเจิมกระเป๋าเงิน เมตตามหานิยมจึงเป็นที่บอกต่อญาติโยมเข้ามากราบนมัสการไม่ขาดสาย พร้อมความฮอตของไอ้ไข่วัดโปรยฝนที่มีลักษณะไม่เหมือนองค์ทั่วไปน่ายิ้มที่วัดนี้ ทางวัดให้พี่ๆสื่อมวลชนได้มาจุดเลขธูปตามหาเศรษฐีคนใหม่ในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็มันลูกศิษย์ลูกหาเขามาเขาก็บอกต่อๆกัน
ค่ะ
เออก็บอกต่อๆกันว่ามีเจิมหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรหรอกค่าคงค่าครูก็แล้วแต่ตามศรัทธาลูก
ค่ะ
ญาติโยมที่มาก็มีแต่ความทุกข์เท่านั้นแหละไม่ใช่ว่ามีความสุข ญาติโยมมาปรึกษาอะไรเราก็ให้แนวทางเข้าไปบอกแนวทาง ก็เจิมแล้วกลับไปเขาก็ว่าได้ดีนะ
ค่ะ
เรื่องหน้าที่การงานค้าขายอะไรเขาก็ได้ดีปากต่อปากลูก
ค่ะ ค่ะ
เป็นความเชื่อ แต่ต้องศรัทธาด้วยลูกมีความเชื่อแต่ข้อสำคัญคือต้องศรัทธา
ค่ะ
เจิมนะเมตตาเจิมกระเป๋าลงนะที่มือ เครื่องของทำมาหากินคกกระบากสากตีพริกตะข้อง ของทำมาหากินเอามาให้เจิมหมดแหละหลวงพ่อก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เจิมให้ทุกคน
ค่ะ
ไม่มีคิวใครมาก็อย่างที่โยมเห็นนั่นแหละเจิมให้หมด
ไปเลยค่ะ
มีความสุขด้วยแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ในการทำงาน
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ดีเขาก็พยายามมาเจิมบ่อย หมั่นมาเจิมก็เหมือนกับเราชาร์จแบต พอแบตอ่อนหรืออะไรเขาก็มาเจิมอยู่เรื่อยๆเขาก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ
ค่ะ
ก็มันแล้วแต่บุคคล
ค่ะ
แต่เรื่องหน้าที่การงานค้าขายอะไรจะจะจะแน่นอน
ค่ะ
เรื่องหวยเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกโยม ฉันก็ไม่ได้แนะนำให้ญาติโยมที่ว่าจะไปซื้อหวยซื้ออะไรนะ
ค่ะ
มันยากเรื่องหวยน่ะ มันมีคนเฝ้ามีเจ้าของเขาเหมือนกับเราไปฝากธนาคาร
ค่ะพระอาจารย์
เออ เหมือนกับเราไปฝากธนาคารพอเป็นชื่อเราบัญชีเราเราก็ไปกด
ค่ะ
เป็นของเราหวยก็เช่นเดียวกันยาก ส่วนมากจะมุ่งเน้นให้เรื่องทำมาหากินค้าขาย ไม่เหมือนไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเป็นเอกลักษณ์ของวัด
ค่ะ
จะไม่เลียนแบบใครจะไม่ซ้ำลิขสิทธิ์ใคร
หน้ายิ้มเลยค่ะ
ใช่แล้วก็มีซุ้มมีซุ้มรูปมณฑปอะไรนั่นน่ะซุ้มอ่ะ ใช่ของที่เขาชอบส่วนมากเลยตะไคร่นี่ก็มีน้ำแดง
ค่ะ
ชุดทหารของเล่นเด็กข้อสำคัญคือประทัด
อ๋อ
ภาษาใต้เขาจะเรียกว่าลูกทัด
ค่ะ
ลูกทัดลูกทัดเออก็คือประทัด
ค่ะ ส่วนใหญ่ญาติโยมจะมาขอเรื่องอะไรบ่อยๆ
หน้าที่การงานค้าขายเรื่องประจุประจำเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งอะไรได้หมดขายที่ขายทางขายตึกขายรถขายบ้าน
ค่ะ
ส่วนมาก
ค่ะ
ไอ้เรื่องหวยเนี่ยส่วนมากจะน้อย
ค่ะ
โชคของใครโชคของมัน
ค่ะ
เออ แรกเริ่มเดิมทีต้นตะเคียนเนี่ยมันก็มีออกดอกออกใบ
ค่ะ
ของคู่วัดอยู่มานานซึ่งร้อยกว่าปีหลายชั่วคนแล้ว
อ๋อ
หลายชั่วคนแล้ว
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมถึงยืนตายพาย
ค่ะ
ไม่มีใครไปทำอะไรหรอกส่วนมากเขาจะยืนตายของเขาเองเพราะว่ากิ่งก้านสาขาของแม่ตะเคียนเนี่ยจะไปพาดบนโบสถ์หลังเก่า
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็เลยหยุดตายพายเอง
อ๋อ
ฝนลมมาพายุมากิ่งก็ไม่เคยร่วง
อ๋อ
ถึงร่วงก็ไม่ให้ใครเห็น ร่วงตอนกลางคืน
อืม
ไม่มีไปโดนหัวใครไม่โดนรถใครเนี่ยมันก็น่าอัศจรรย์นะ
แล้วตอนยืนตายพายนี้นานหรือยังคะพระอาจารย์
อืม ก็ประมาณได้สักสี่ห้าปีแล้ว เมื่อก่อนก็มีใบมีออกช่อมีอะไรธรรมดาสี่ห้าปีแล้ว
ค่ะ
ก็คนเขาก็ไปไหว้กันนั่นแหละมันคือของคู่วัดเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับท่านท่านก็อยู่ของท่านอีกอีกอีกแถบหนึ่ง
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนนี้ก็ดังมากเลยคนมาแห่มาขอหวยกัน
อ๋อ
สมัยก่อนที่ยังมีดอกมีใบ
อ๋อ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
คนเขามาบนเรื่องอะไรทุกอย่างแหละ เอาชุดมาแก้บนบ้างอะไรบ้างนางรำบ้างอะไรบ้างที่แม่ตะเคียนเขาชอบ
ค่ะ
เออส่วนมากจะชอบชุดไทย
ค่ะ
แล้วก็ลิเกก่อนจะเล่นต้องไปรำถวายแม่ก่อน
อ๋อ
เออไปรำถวายแม่ก่อน ก็มีหลวงพ่อในโบสถ์ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์หลังเก่า
อ๋อ
ญาติโยมชอบไปขอพรกัน
ค่ะ
ไปขอแล้วสำเร็จ
อ๋อ
ก็มาร่วมช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์บ้างสร้างอะไรบ้างอย่างที่โยมเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าญาติโยมมาด้วยความศรัทธาก็เห็นว่าพระอาจารย์เป็นที่พึ่ง
ค่ะ
ก็มาปรึกษาหารือ ส่วนมากจะมีความทุกข์หลวงพ่อเอ้ยของขายไม่ได้หลวงพ่อเอ้ยหน้าที่การงานมันแย่อะไรประมาณนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจลูกศิษย์
ค่ะ
เขากลับไปเขามีกำลังใจเขากลับไปสู้ต่อได้
ค่ะ
เขาได้ดีเขาก็ไม่ลืมวัดญาติโยมอยู่ดีมีสุขก็ไม่ลืมวัด
ค่ะ
เพราะพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ เป็นที่พึ่งของญาติโยม แล้วหลวงพ่อก็ได้ทำโครงการด้วยนะ
ค่ะโครงการอะไรนะคะหลวงพ่อ
มอบทานมอบธรรมลูก มอบทานมอบธรรม
ค่ะ
มอบธรรมมอบธรรมในที่นี้ก็คือ ญาติโยมเอาข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาถวายหลวงพ่อ
ค่ะ
หลวงพ่อก็ได้จัดสรรไว้จัดสรรเพื่อจะไปช่วยผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ
ในเขตเขตบุญของวัดโปรยฝนเพราะมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ว่าไม่มีงานทำไม่มีอะไรยากจนหลวงพ่อก็จะจัดของไป
อา
จัดไปอาหารข้าวสารแห้งพร้อมปัจจัย
ค่ะ
ไปหาญาติโยมที่บ้าน
อืม
เนี่ยแหละเขาเรียกมอบทานด้วยแล้วก็มอบธรรมให้ธรรมะแก่โยม จะได้มีกำลังใจคนป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หลวงพ่อก็ทำโครงการนี้ทำมานานแล้วแต่ไม่ได้ออกสื่อ
ค่ะ
เออทำมานานแล้วหลวงพ่อไปหาญาติโยมเองเลย เขาก็มีกำลังใจว่าพระอาจารย์ไปหาไปเยี่ยมที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีแรงต่อสู้เออมีแรงต่อสู้ให้กำลังใจญาติโยม
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงด้วยเด็กกำพร้าเด็กอะไรเนี่ยหลวงพ่อก็เอาไปบ้านเด็กอ่อนรังสิตบ้างอะไรมั่งหลวงพ่อก็ ก็เป็นข้าวสารมั่งอาหารแห้งมั่งสังฆทานอะไรที่ญาติโยมฉันก็บริจาคไป
ค่ะ
เอาไปบริจาคที่ต่างจังหวัด ลูกศิษย์ลูกหาก็มาขนไปเอาไปที่วัดที่เขาขาดแคลน
ค่ะ
ไม่ได้เก็บสะสมทำบุญตลอด
อ๋อ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะลูกศิษย์ลูกหาที่ยังศรัทธาวัดโปรยฝน เชื้อเชิญเจริญพรมาเลยนะ มาได้ทุกวันและเวลา หลวงพ่อก็ได้นั่งรับญาติโยมบนโต๊ะเนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้พักฉันเพลฉันอะไรหรอกเพราะญาติโยมมาไกล มาไกลกันก็บางอาจอาจจะเย็นบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็ทำให้ ไม่มีคิว มาเจิมให้หมด ไม่มีค่าครู ตามศรัทธาตู้ก็วางไว้ให้ญาติโยมแล้วแต่ญาติโยมจะหยอดเอาเลือกทำบุญเอา ประมาณนั้นแหละลูก